สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ เจ้าเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ที่คุณยายซื้อมานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ คุณยายจะเปรียบเทียบให้ดูว่ากระถางนี้นะคะ คุณยายเลี้ยงในในร่มนะคะ จะไม่โดนแดดเลยนะคะ ไม่โดนไม่โดนแดดเลย อันนี้เอ่อประมาณ ประมาณสี่เดือนนะคะสี่เดือน ก้านเขาก็จะดำนะคะ ก้านดำนะคะ ใบก็จะออกเอ่อสีออกค้ำๆสีเขียวเข้มเขียวเข้มออกไปทางดำเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คุณยายเลี้ยงนะคะ อันนี้เลี้ยงกระแดดเลยนะคะ อันนี้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้นเขาก็จะไม่ดำนะคะ ออก อันนี้เป็นพันธุ์เดียวกันเลยนะคะ คุณยายขยายจากกระถางเดียวนะคะ ตอนนี้คุณยายได้ห้าหกกระถางแล้วนะคะ นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำกายเลยนะคะ มันจะกายเลยนะ เพราะว่ามันไม่ก้านมันไม่ดำนะ แล้วก็ใบมันก็จะออกเป็นสีนี้ไปเลยนะคะ นะคะ อันนี้เป็นเอ่อคุณยายเปรียบเทียบให้ดู อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ เสน่ห์จันแดง เดี๋ยววันนี้คุณยายจะพามานะคะ เจ้าต้นนี้มันสูงแล้วนะคะ คุณยายจะพาตัดนะคะ ตัดต้นนะคะ ตัดต้นให้เหลือตอไว้ เพื่อที่ว่าจะให้ต้นใหม่มันเกิดจากตอนะคะ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะคะ โอเค อันนี้นะคะ นี่นะ นะคะดูนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นแบบนี้นะ เป็นต้นอย่างนี้ วันนี้ถ่ายคลิปจะไม่มีแดดเลยนะคะ ฝนจะตก นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นมันสูงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะตัดเลยนะคะ ตัดเพื่อให้เหลือตอไว้นะคะ ให้ต้นเขาเกิดใหม่จากตอนะคะ ตัด ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ ตัดเลยนะคะ ตัดเลย คุณยายจะตัดต้นเขาเลย ประมาณ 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 ประมาณนี้ ใบนะคะ ใบก็จะหอมมากเลยนะคะ อันนี้เป็นใบแก่แล้วนะคะ เป็นใบแก่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เหลือไว้ หอมมากเลยค่ะ หอม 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 นะคะ เอ่อ อันนี้เราก็ปลูก ปลูกไปเลยนะคะ ปลูกไปเลยนะคะ ได้ใบสาม อันนี้คุณยายได้ใบสามใบ แล้วก็ ทาปูนนะคะ ทาปูน ทาปูนนะคะ ต้องทาปูนนะคะ เพราะว่าเขาเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ เป็นไม้เนื้ออ่อน ถ้าไม่ทาปูน ถ้าไม่ทาปูนแล้วปล่อยให้แห้งนะเขาก็จะเน่านะคะ เขาจะเขาก็จะเน่านะคะ คือคุณยายจะไม่ใส่กระถางใหม่นะคะ คุณยายจะจะใช้กระถางเก่าเลยนะ เพราะว่ามันเป็นกระถางใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลย เราให้ปูนแห้งนะคะ สมมุติปูนแห้งแล้ว เราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ ใส่ลงไป หาหลุมให้เขาอยู่ในกระถางเดิมนะคะ นี่ กระถางเดิม อันนี้คุณยายปลูกให้ดูก่อนเฉยๆนะคะ ปลูกให้ดูก่อนเฉยๆ เอออันนี้นะคะ ให้เขาอยู่ในกระถางเดิมเลยนะคะ ให้เขาอยู่กระถางเดิม กระถางเดิมแล้วเราก็เอ่อ รดน้ำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าให้น้ำน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ส่วน เอ่อต้นเดิมนะคะ อันนี้เป็นเง่าเดิมของเขานะ เราก็ทาปูนนะคะ ทาปูนทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา อันนี้คิดว่าจะน่าจะเกิดประมาณสองต้นเลยนะคะ ต้นใหม่นะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์มีมีหลายอย่างนะคะ มีหลายอย่างเราจะตัด เราจะตัดเป็นข้อแล้วก็ชำก็ได้นะคะ ตัดเป็นข้อ ตัดเป็นข้อแล้วก็ชำก็ได้ หรือว่าจะจะปลูกแบบแยกแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เท่ากับเราได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ เจ้าต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นที่คุณยายปลูก อันนี้ปลูกเอ่อกระแดดเลยนะคะปลูกปลูกกระแดดมีอยู่ประมาณสี่ต้นนะคะ ปลูกกระแดดอยู่สี่ต้นนะ มันก็จะว่า ก้านเขาจะไม่ค่อยดำเหมือนที่เราเลี้ยงในร่มนะ ถ้าเราเลี้ยงในร่มเนี่ยก้านจะดำนะคะ เห็นไหม อันนี้เลี้ยงกระแดดเลยนะคะ เลี้ยงกระแดด แต่เขาก็ชอบแดดนะ ชอบแดด อันนี้วันนี้คุณยายจะแยกนะคะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นมันมีอยู่สองสองกิ่งนะ มันมีสองกิ่งนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะแยกเลยนะคะ นี่นะคะ จากหนึ่งนะคะ จากหนึ่งต้องให้ได้ยี่สิบให้ได้นะคะจะให้ให้ได้ยี่สิบให้ได้ นะคะ เดี๋ยวก็ แยกเลย อันนี้อันนี้คุณยายจะเล่าให้ฟังว่าเอ่ออันนี้หน่อมันเห็นไหมคะ เห็นหน่อเก่าไหมคะ หน่อเก่านี้คุณยายก็แยกออกนะคะ ตัดออกเหมือนเหมือนตัดออกเมื่อกี้นี้นะคะ เหมือนตัดต้นใหญ่เมื่อกี้แล้วก็เขาก็จะเกิดเขาจะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะ ที่เกิดจากตอมันนะคะ เกิดจากตอมัน เราก็ตัดเลยค่ะ ตัด เพื่อที่จะไปปลูกใหม่นะคะ นี่ ตัดได้แล้วนะคะได้แบบนี้นะคะแบบนี้เราก็ทาปูนเลยค่ะทาปูน ทาปูนอันเดิมนิดหน่อยแล้วอันใหม่ พวกนี้จะมีกลิ่นหอมนะคะตั้งแต่รากยันใบเลยนะคะกลิ่นหอมรากยันใบเลย นะคะเป็นไม้เป็นไม้เอ่อที่เป็นสิริมงคลนะมีเป็นไม้โชคลาภนะคะควรหาปลูกไว้นะคะ นี่นะคะแบบนี้นะได้ต้น แล้วก็เจ้าต้นนี้ เราก็ทาปูนเหมือนเดิมนะคะตอมันนะตอมัน ตอมันแล้วก็ทาปูนนะคะทาปูนแล้วก็ทิ้งไว้นะคะประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ปลูกได้เลย เดี๋ยวคุณยายจะปลูก นี่ค่ะดินดินที่ใช้ปลูกนะคะคุณยายใช้เป็นดินอันนี้นะคะเป็นดินก้ามปูนะคะเป็นดินก้ามปู แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวใส่ขุยมะพร้าวไปหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขา ให้น้ำมันเดินได้ดีนะคะน้ำเดินดีน้ำน้ำเดินดีปุ๋ยดีดินดีนะเขาก็จะโตไวแล้วก็แตกหน่อไวนะคะ สรุปแล้วมันสามารถที่จะเลี้ยงสรุปแล้วมันสามารถที่จะเลี้ยงในร่มก็ได้นะในร่มก็ได้กลางแดดก็ได้นะคะซึ่งคุณยาย ก็ทดลองแล้วนะคะ โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับกายเลยนะมันจะใบกับก้านมันก็จะไม่ไม่ดำ นะคะ แต่ว่าคุณยายมีที่เปรียบเทียบก็คือถ้าเลี้ยงในที่ร่มนะคะไม่โดนแดดนะคะเขาก็จะดำ เดี๋ยวใครแกว่าอ้าวไอ้ต้นนี้ทำไมไม่เหมือนกันเพราะว่าเราเลี้ยงในต่างที่กันนะคะ เลี้ยงในต่างที่กันนี่ได้แล้ว ใส่ไปเลย อะไรที่เป็นประโยชน์กับพืชนะคะมีก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะไม่ต้องไปซื้อของแพงมานะคะคุณยายทดลองแล้วว่าธรรมดาของธรรมดาทุกอย่างกับพืชนะถ้าเราน้ำดีนะคะน้ำดีดินดีนะคะมันก็เจริญงอกงามได้นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยของคุณยาย นี่นะคะก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักด้วยน้ำข้าวนะคะปุ๋ยหมักด้วยน้ำข้าวของคุณยายนะ ผสมนะคะผสมน้ำ ผสมน้ำเปล่า พอประมาณนะคะพอประมาณ ผสมน้ำเปล่าพอประมาณนะคะพอประมาณ นะคะลดเลยค่ะลดเลย ดูที่อากาศด้วยนะคะถ้าถ้าอากาศมัน ถ้าอากาศมันร้อนมากนะคะ เราก็ควรจะเติมนะคะ ถ้าวันไหนอากาศเย็นมากเราก็ไม่ต้องไม่ต้องลดมากนะคะ ดูด้วยนะคะ แต่ไม้พวกนี้ถ้าเวลามันมันอยู่ตัวแล้วนะ เราสามารถที่จะว่าลดน้ำอะไรได้หมดเลย เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ ทนทานแข็งแรงสวยงามนะคะ เป็นไม้ให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ ควรหาปลูกไว้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ